ไปแล้วครับไฮไลท์แล้วมาแล้ว โอ้
บริเวณด้านหน้านะครับ
ไป ฟู
ไปเลย
เลย ไปครับแล้วโดนจับกบ บีบไว้บีบไว้ โอ้โห ถือไว้ถือไว้ หันมามองเลยมองมาลูก นะครับเดี๋ยวโดนมาขี่ควายอ่ะ
ควายกันนะ
ใครนะ ยิ้มมาเลยครับยิ้มเลยโอเค mini heart mini heart โอเคครับ โดนจับไหมเอ้โดนจับไส้เดือนนะ
คุณว่าไงคุณ แล้วจะได้เล่นสไลเดอร์โคลน
เราเป็นไงลูก เป็นยังไงเป็นยังไง
เดี๋ยวจะเล่นสไลเดอร์โคลนไม่ได้แล้วนะ เพราะในเมื่อ
นี่ถอยแรงๆเลยนะโดนลูก เฮ้ยเฮ้ยเอาไว้เอวลั่นเลยลูก
ไม่จิกเราแน่นอนนะครับอยู่บนหัวทุกคนเลย
นี่อยู่บนหัวโดนเลย
แล้วเดี๋ยวพี่สตาฟจะหลบให้ผู้ปกครองได้ถ่ายภาพกันเนาะ
ลูกเจี๊ยบอยู่บนหัวโดนเลย รู้ไหมเนี่ยรู้ตัวไหมเนี่ย
ประมาณ10 วินาทีจาก
มาไง
ชั้น 2 ลงมาได้เลยนะ
หันมาดูเร็วหันมาเลยครับ
จากชั้น2ลงมาได้เลยนะระวังเหยียบรอแป๊บนึง
มาแล้วครับวันนี้เราเจียวไข่เจียว
ครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเด็กๆได้ชิมนะ
เสร็จแล้วครับไข่เจียวไป
จะบอกว่าติดใจเลย
สวัสดีครับแต่วันนี้มาอยู่กันที่ป้าจิ๊บฟาร์มนะครับไปเดี๋ยววันนี้พาดมทำกิจกรรมนะครับไป นี่ครับป้าจิ๊บฟาร์มนะครับให้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยไหนเดี๋ยวดูชุดดิโอ้โหชุดอย่างเท่เลย ชุดอย่างเท่เลย ไปแล้วครับนี่ไปกับเพื่อนเขาแล้ว เอาเลยไปครับอันนี้ก็บรรยากาศก็จะมีป้าจิ๊บก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะครับมีร้านอาหารด้วยนะครับตรงนี้นะ แล้วก็นี้ต้องลงทะเบียนเสร็จแล้วก็จะมีแบบบริเวณรอบๆเนาะให้เด็กๆมาเล่นก่อนนะครับตรงนี้ ไหนโดนดูสิ <laughs> นี่อันนี้หมวกโจรสลัดป่ะ หมวกโจรสลัดป่ะ โจรสลัดชาวนา ไปแล้วครับรถมาแล้วไปครับ ไปขึ้นรถกันเลย ไปแล้วครับเด็กๆขึ้นรถไปเลยขึ้นเลยครับ ไปแล้ววันนี้ขึ้นรถไปแล้วนะ โอ้โหมีรถรับด้วยนะครับนี่ไปเดี๋ยวไปที่ฟาร์มกันเนาะ ไปแล้วครับวันนี้ออกเดินทางได้ ไปครับ นี่ครับมีฟาร์มมีนกด้วยนะ โอ้โห นี่ครับเด็กๆมาเที่ยวนะวันนี้ <laughs> ในระหว่างทางครับหญ้าปลูกข้าวเขียวแล้วนี้ นี่ครับ วันนี้ฝนตกเลยนะมาแล้วนะครับป้าจิ๊บฟาร์มนะครับ นี่ครับเข้ามาในร้าน เลือกโต๊ะเลยครับโต๊ะไหนทางไหนหรอกทางนู้นทางนู้นนะ ทางนู้นครับไปโอเคโอเค นี่ครับพี่ๆเข้ามาบีบก่อนนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะ
เป็นไงบ้างคะ พร้อมยัง พร้อมแล้วครับ ลุยไหม ลุย สู้
โอเค แต่ไม่รู้ว่ากิจกรรมแรกทำอะไรบ้างนะครับนี่ ไปครับกิจกรรมก่อน เข้าฟาร์มนะครับโอน้อยออกครับ <laughs> ชุบด้วยเปล่าชุบด้วย <laughs> ตอนนี้เข้าแถวกันแล้วนะ
รายละเอียดสักนิดนึงนะคะ ผู้ปกครองนะคะเวลาที่น้องๆลูกโอ้โหข้าวต้มมัดยังไม่แก่เดี๋ยวจะเอาไปนึ่งแล้วนะ
เตรียมตัว ไปครับนี้ก็ไปฐานแรกกันก่อนนะ <laughs> ไปกับเพื่อนๆแล้ว
เชิญได้เลยนะคะ
ไปแล้วครับ
ผู้ปกครองท่านใดนะคะ ที่สนใจที่ชอบ
เป็นไงหรอนนท์ ไปกับเพื่อนก่อนนะเดี๋ยวพักอยู่ตรงนี้นะนี่ตัวอะไรควาย นี่ครับเดี๋ยวมาฐานแรกก่อนนะ นี่ครับเดี๋ยวเขาจะมาฐานแรกก่อนนะครับ
เด็กๆมานั่งบนสแตนได้เลยนะครับฐานนี้จะเป็นฐานแรกเลยนะ
อันนี้นะ
ชื่อด้วยนะครับชื่อว่าแม่จำปานะครับเป็นตัวเมียนะครับส่วนตัวผู้ก็คือพ่อทองเอกนะครับซึ่งเป็น
นี่นะครับควายนี่นะนี่
ใครที่มาป้าจิ๊บฟาร์มก็ต้องรู้จักดีนะครับว่า ควายของประโยชน์ไหมลูก
ตรงนี้มีควายตัวนึงนะครับ
มีไว้ทำอะไรครับ
สองตัวนะ ตัวผู้กับตัวเมียนะ
ให้ขี่ให้อะไรป้าจิ๊บฟาร์มวันนี้เข้าใกล้ได้นะเด็กๆจะได้ขี่หลังด้วยนะครับ
นี่ครับ ขี่หลังควาย
ไหนใครเคยขี่หลังควายบ้างยกมือให้กลับมานั่งที่เดิมนะครับนั่งที่เดิมก่อนนะครับเราก็จะมี
นะครับนี้ ไปขี่หลังควาย ไป เดี๋ยวให้โดนไปขี่หลังควายนะครับ
สัตว์อีกนะครับ
ครับเดี๋ยวโดนมาขี่ควายอ่ะ
เราจะขี่หลังควายกันเนาะ
ใครนะ ยิ้มมาเลยครับยิ้มเลย
ใครที่ขี่หลังเสร็จแล้วนั่งรอด้านนู้นเลย
ตาม โอเคยกมือหน่อยโอเค โอเค mini heart mini heart โอเคครับ โอเคขอบคุณครับมาไป อ๋อนะครับถ่ายรูปเสร็จแล้ว
ถ้าน้องเล็กพูดมาประ
เป็นไงหลังควายเป็นไง นิ่มไหมหรือแข็ง แข็งเหรอแล้วถ้าเทียบกับม้าล่ะ
คนนู้นเก็บกิจกรรมแรกจนถึงกิจกรรมสุดท้ายนะครับได้มากกว่า 70ภาพเลยแล้ว
ขี่ม้าสนุกกว่าโอเค
อ่ะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆลองสัมผัสดูนะจริงๆแล้วไม่อันตรายนะตัวเขาจะเย็นๆนะ
ไส้เดือนนะให้เด็กจับไส้เดือน นี่
ลองสัมผัสดูใครคิดว่าอยากจะสัมผัสยกมือใครไม่สัมผัสกอดอกเอาไว้
เราต้องจับไหมเอ้ยโดนจับไส้เดือนนะ
คุณว่าไงคุณ
เราเป็นไงหรอก
เดี๋ยวจะได้เล่นสไลเดอร์โคลน
เป็นยังไงเป็นยังไง
เดี๋ยวจะเล่นสไลเดอร์โคลนไม่ได้แล้วนะ เพราะในนั้นอาจจะมีตัวนี้ด้วย
เป็นไงมันนิ่มไหม นิ่มไหมครับ
ต้องไม่กลัวนะ
อ่า
เอาไว้ในมือเอาไว้ในมือเอาไว้ในมือ
นิ่มนะนิ่มไหมโอเค นิ่มเลยนิ่มเลย
เป่า
เปลี่ยนไปอีกข้างนึงดิอีกข้างนึงดิ
เอาจับไหมเอาดิ
มีเพื่อน
โอเค อ๋อ โอเคโอเค ลองไหมครับลูก มันเลื้อยใช่ไหม
เดี๋ยวให้เวลาอีก
โอเค เด็กๆจับไส้เดือนนะครับเราก็จะไปล้างมือกันก่อนนะครับนี่ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจับไส้เดือนนะครับมาล้างมือก่อนนะนี่นะ
แต่ผู้ปกครองนะคะนั่งรอนะคะที่แคร่ด้านหลังได้เลยนะคะ
โอเค ล้างมือเสร็จแล้ว
เด็กๆเชิญได้เลยจะพาทำอะไร
ตอนนี้มาฐานใหม่ครับดูดิต้องทำอะไร
ไหนใครชอบทานไอติมยกมือขึ้นหน่อยโอ้โห
โอ้ทำไอติมครับเดี๋ยวร้านทำไอติม
เกือบ 100 กว่าคนเลยในนี้ชอบทานไอติม
ทำไอติมผลไม้นะครับเดี๋ยวดู
โอเค <laughs> ตกลงกันง่ายมากเลยเรื่องของกินนะคะ
นี่ครับทำไอติมหลอดนะ
เด็กๆจะต้องใส่ปริมาณน้ำหวานถึงแค่ไหนลูก
ถึงแค่ไหนคะ วงแหวนเท่านั้นนะคะคุยนะลูกนะโอเคไหมคะ
นี่ครับเดี๋ยวโดนได้
สีเขียวโอ้โหมีเลือกไว้ก่อนเลยนะจริงๆเป็นไอติมสามัคคีเด็กๆเอาสีอะไรก่อนได้เลยนะลูกนะนะคะ
แท่งไอติมมาแล้ว นี่ ได้แล้วครับ เดี๋ยวดูดินะดนจะเลือกสีอะไร
บีบได้เลยค่ะบีบได้เลย
สีอะไร เอาสีเหลืองครับสีเหลือง สีเหลืองรสอะไรส้มเหรอโอเคเอาสีเหลืองรสส้มเดี๋ยวได้เลย ใส่ไปเลย
แหวน
ได้ไหม เอาไม่เห็นอ่ะดูอีกทีดูอีกทีใส่เข้าไปอีกใส่เข้าไปอีก เสร็จแล้วเสร็จแล้วไหมเสร็จแล้วไหมเสร็จแล้วครับโอเค
เอาชิมแล้วเหรอคะคนไหนเอ่ยชิมไปแล้วคนไหนล
เอาใส่ ไวู้โอเค
ก ชิมก่อนค่ะแต่ไอติมนี้ต้องใช้เอวพี่กุ้งต้องมีเอวด้วย
นี่ครับเดี๋ยวให้เด็กทำแบบนี้นะ <laughs> ภาษาธิตให้ดูก่อนนะครับนี่
หลังเคสหลังเคสโอเคนะคะ
เดี๋ยวให้เด็กๆทำนะ
หมุนอย่างนี้โอเคไหมคะ
มาโดนหมุนไอติม
นี่ขอแรงๆเลยนะโดนลูก
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเอาไว้เอวลั่นเลยลูก
อ่า หมุนไอติมตาม
ตรงกลางนี้จังหวะมาแล้วนะคะสเต็ปมือ
หมุน ไอติมตามจังหวะนะครับโอเคไปครับทานถัดไปมาหุงข้าวกัน
อ่ะต่อไป นะล้างมือได้เลยนะคะผู้ปกครองสามารถนั่งกับน้องได้เลยนะคะสำหรับโต๊ะนี้นะคะ
ไปฮะเดินไปหุงข้าวกัน
เดี๋ยวฐานนี้จะเป็นเรื่องของการหุงข้าวด้วยการเราหุงกันแบบนี้นะเดี๋ยวนี้จะจำลองสมัยโบราณให้เด็กๆเลยดูกันเลยนะ
นี่หุงข้าวหม้อดินนะครับ ม
แล้วก็
ีข้าวสารด้วย
ต้องมีวัตถุดิบหนึ่งอย่างนั่นคือข้าวนั่นเองนะครับเป็นข้าวสารพันธุ์ดีเรานะครับพันธุ์ดีเลยข้าวหอมมะลินะ
ข้าวสารใส่หม้อครับ
โอเค
วันนี้ตักข้าวกันนะครับวันนี้
ต่อไปนะครับต่อไปนะครับเท
ไปครับโปรแกรมตักข้าวก่อน
คนละหนึ่งขันเลย หนึ่งขันเท่านั้นนะครับหนึ่งขันอาจจะ
<laughs> นี่
เต็มบ้างไม่เต็มบ้างแล้วแต่เรานะครับ
เรากินให้เยอะนะ
โอเค
โดนกินเยอะเปล่า
อันนั้นคือล้นอันนั้นคือล้น
กินเยอะตักเยอะนะ
ล้นละหนึ่ง
กินเยอะตักเยอะนะ
ตกลงกี่ขันเนี่ย
<laughs> อ๋อโอเค
ตกลงขันเดียวก็พอนะ
<laughs> โอเคครับให้ซัมเมอร์ตักต่อเลยครับ
ดูวินเนอร์รออยู่แล้ววินเนอร์รอแล้วเดี๋ยวให้วินเนอร์บ้างวินเนอร์ตักบ้างโอเค วินเนอร์ตักเลย
โอเค
หนึ่งขันนะครับพอเราตักกันคนละหนึ่งขันแล้วเดี๋ยวพี่สตั๊บ
<laughs> ใส่น้ำมันครับ
นะที่บ้านเราเวลาเราหุงข้าวเราก็ต้องล้างข้าวสารให้สะอาดใช่ไหม
ซาวข้าวนะคน อ่า
นะอาจจะล้างประมาณ
โอเค
2-3 น้ำนะแต่วันนี้โต๊ะไหนมี
คนแล้วก็เท
เลย
ต่อไปนะดนครับ
นี่แหละถูกก็โอ้โหธรรมะทแมงมากเลยนะต้องหุงข้าวเป็น10 หม้อเลยวันนี้โอ้โหมีการเอาข้าวสารกลับมาใหม่อีก
ดนตักน้ำก่อน อ่า โอเค
เดี๋ยวขอกะละมังให้พี่พลอยหน่อยนะ
แล้วก็มาคน
เดี๋ยวช่วยกันนะช่วยกัน
เอา เสร็จแล้วเทน้ำออก
ล้างข้าวช่วยกันรินน้ำข้าวจากหม้อดินนะแล้วก็หุงจากเตาถ่านด้วยรสชาติดีนะ
โอเค ต่อไปซัมเมอร์ครับ เฮ้ยเสร็จแล้ว ใครจะหุงข้าวแล้วนะครับ ใส่น้ำ2 แก้ว
เราจะวัดปริมาณ2ข้อมือของเรานะคะ ถ้า 3 ขาข้อจะเป็นข้าวต้มลูกเราเอาแค่2ข้อนะคะ
<laughs>
ถ้าหลุดออกไปมันจะ
ของเดี๋ยวสนใจจุ่มนี่หรอ เท่าไหร่2 ข้อไหม นี่ครับเสร็จแล้วตอนนี้เสร็จแล้ว
โต๊ะหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับโต๊ะหนึ่งเยี่ยมเลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยว
ให้เด็กลองจับดูนะคะว่า
ขี้ใต้นะครับจุดไฟนะ
ขี้ใต้เนี่ยลักษณะเป็นยังไงนะเหมือนจริงๆนะคะ
อันนี้ครับเด็กๆก็จับขี้ใต้ลองจับขี้ใต้ดูนะ
ตอนแรกที่ครั้งแรกที่มาเลยครูปกรณ์ยื่นให้นึกว่าขนม
เป็นก้อนๆใช่ไหม
ดีนะพี่ปิ่มไม่ทานเด็กๆห้ามทานนะลูกนะคะจับสัมผัสเสร็จแล้วส่งต่อเลยลูกนะคะให้เพื่อนๆได้จับให้น้องๆได้จับนะคะ
อ๋อเป็นก้อนๆนะครับนี้
ส่งต่อเลยพาแล้วเกินลูกนะคะ
ตอนนี้เขาสาธิตการก่อไฟนะครับด้วยใช้ขี้ใต้นะ
เดี๋ยวป่าวันอาทิตย์จะไม่ได้ทำกิจกรรม
ไปนะครับ นะครับนี้เด็กๆเอาหม้อข้าวมาหุงแล้วนะครับ
วางเสร็จแล้วนั่งที่เลยนะคะโต๊ะพี่ออกมาเลยนะคะลุกตั้งแถวเลย
เตาถ่านใช่ไหม <laughs> ไปโดน
เชิญเลยค่ะ
วางเตาโอเค
ตรงนี้โอเค
ครับ
เชิญมาด้านนี้เลยลูกเชิญมาด้านนี้เลยครับเชิญมาด้านนี้เลยเก่งมากครับ
โอเค ไปครับต่อไปโปรแกรมครับ โปรแกรม
ลุลีเสร็จหรือยัง
มาครับน้องอาริน
ใครเสร็จแล้วนั่งที่เลยนะคะลุลีโต๊ะไหนเอ่ยพี่ครับ
โอเค เป็นไงลูกหม้อข้าวร้อนไหม ไม่ร้อนเลยนะ
นั่งที่เลยนะสำหรับฐานถัดไปนะคะน้องเล็กนะคะที่นะให้ความร่วมมือพี่ปิมอย่างดีเลยนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ๋อ เสร็จแล้วนะครับวันนี้ ฐานที่สองนะ หุงข้าวฐานที่สามนะฐานที่สาม
เด็กๆมาตั้งแถวด้านนี้เลยค่ะมาพี่ปิมตรงนี้เลยนะน้องคุณแม่คะถ้าไปฐานนู้นนะคะน้องเล็กนะคะเดี๋ยวนั่งชั้น
มาแล้วครับจะไปฐานต่อไป ไปครับเดี๋ยวจะต่อแถวไปแล้วนะครับ ก็จะไปอีกฐานใหม่นะ
เด็กๆพร้อมไหม เดี๋ยวพี่ปิมนับ1 ถึง 3แล้วพูดคำว่าลุยได้เลย1 2 3 ไปลูกไปเลย
มาแล้วเดี๋ยวเขาจะไปฐานต่อไปต่อนะ
แถวนะพี่โตนะคะเป็นแถว
ไปเลย
มาเลยลูกมือได้เลย
นะครับ
ฐานนี้เป็นเหมือนมีเป็ดนะนี่เป็ดนะ
เดินมาเลยมาหาพี่พลอยเลยเดี๋ยวพี่พลอยจัดที่นั่งให้
นี่เป็นบ่อนาเลี้ยงเป็ดนะครับ
สำหรับ ผู้ปกครองที่ประกบน้องเล็กนะครับให้อยู่ขึ้นชั้น 3 เลยนะครับให้ขึ้นชั้น3เลย
ไปแล้วครับ Nadol เดินไปนู่นแล้วนะ ฐานนี้เป็นชิคเก้นกับดักนะ
ก่อนอันนี้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ เป็ดหรือไก่เอ่ย ใครว่าไข่ไก่ยกมือ โอเค นะครับเดี๋ยวให้จับเดี๋ยวครับแล้วก็1 เดือนเป็ดจะไข่
ส่วนสีเขียวมีโปรตีนสูงกว่าสีขาวครับ
30 ฟองจะมีอยู่3 ฟองเท่านั้นที่เป็นสีเขียวนะครับเนื่องจากว่าเป็นไข่ช่วงแรกสัปดาห์ของมันนั่นเองนะครับก็จะมีสารอาหารที่ สูงมากๆเลยนะ ลูกเจี๊ยบ จะเป็นลูกเป็ดได้อย่างไรนะฮะมันต้องเป็นลูกเจี๊ยบแน่นอนนะครับลูกเจี๊ยบจะอยู่ในไข่กี่วันเด็กๆรู้ไหมฮะ ประมาณ3 สัปดาห์นะครับจะอยู่ในไข่ นะในช่วงที่ลูกเจี๊ยบอยู่ในไข่ออกมานี่กี่วันฮะเนี่ย
มาแล้วครับลูกเจี๊ยบ
ลิส1 สัปดาห์จริงๆแล้ว
นี่ครับ1 สัปดาห์เป็นลูกเจี๊ยบนะ
เวลาจับเนี่ยต้องจับเขาอย่างทนุถนอมเนื่องจากว่าเขายังเป็นอะไรเป็นเด็กอยู่นะครับเขายังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ
โดนจับไก่ครับลูกไก่
โอเค โอเค
โอ้
ลูกเจี๊ยบของเรานะครับสามารถอยู่บนหมวกได้นะอยู่บนหัวเราได้อยู่ตรงบ่าตรงไหล่ไม่จิกเราแน่นอนนะครับเจี๊ยบอยู่บนหัวทุกคนเลย
ลูกเจี๊ยบเลย นี่อยู่บนหัวโดนเลย
แล้วเดี๋ยวพี่สตาฟจะหลบให้ผู้ปกครองได้ถ่ายภาพกันเนาะ
ลูกเจี๊ยบอยู่บนหัวโดนเลย รู้ไหมเนี่ยรู้ตัวไหมเนี่ย
ประมาณ10 วินาที
รู้ตัวไหมเนี่ยโอ้
เตรียมรัวชัตเตอร์ได้เลย1 2 3 8
นี่ครับลูกเจี๊ยบอยู่บนหัว
9 10นี่โอเคกดชัตเตอร์เลยกดชัตเตอร์ได้เลยนะ เดี๋ยว
โอ้โหลูกเจี๊ยบอยู่บนหัว
ชั้น 2 เตรียมตัวเลยนะฮะเดี๋ยวจะยื่นให้ชั้น2เลยตบมือต้อนรับพ่อไก่แม่ไก่ของเราด้วยนะครับนี่มาแล้ว
แม่ไก่มาแล้ว พ่อไก่แม่ไก่
เด็กๆลองมาทายกันซิว่าตรงไหนตัวไหนคือพ่อไก่
ตัวไหนพ่อไก่
ตัวไหนอาชี้ให้ถูกอาชี้
<laughs>
ตัวนี้พ่อไก่ตัวไหนแม่ไก่ ตัวไหนที่ออกไข่วันละ1ฟองตัวไหนเอ่ย ตัวนี้ใช่ไหม จะออกไข่1ฟองนะครับไข่
มาแล้วออกไข่ไปแล้วนะครับตอนนี้
เมื่อกี้ที่ครูถือเนี่ยไข่แบบเบี้ยวๆเลยนะไข่ตัวนี้เลยเบี้ยวมากเลย
ไปแล้วครับอุ้มไก่แล้ว
ต่อแถวแรกก่อนพอเป็นแถวแรกใครจะอุ้มตัวเมียตัวเมียอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
ไปครับไปนะโดนอุ้มไก่มา
นะไม่เหมือนตัวผู้นะ
อ๋อ
เดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะใครที่อุ้มแล้วนั่งที่เดิมนะใครอุ้มไก่แล้วนั่งที่เดิมเดี๋ยวพี่
ไปอุ้มไก่มา อุ้มกัน อ๋อ
อ๋อมจัด
ไปไงหันมาดูเร็วหันมาเลยครับ
ชั้นสองลงมาได้เลยนะ จัดชั้นสองลงมาได้เลยนะระวังเหยียบมือน้อง
อ๋อ โอเคนิ่มไหมนิ่มไหม นิ่มไหมหนักว่ะ
ชั้นสองชั้นสามได้เลยนะใครจะอุ้ม
น้องเป็ดมาแล้วน้องเป็ดกราบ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  เอาครับเป็ดมาแล้วครับเป็ดเชอรี่
นะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็ด MK
<laughs>
นี่อยู่ใน
โอเค
มันอยู่บนตู้ MK นะ เนี่ยแหละพันธุ์นี้แหละที่เป็นพันเนื้อเลยนะครับตู้ MK นี้แขวนเอาไว้เลยบินหนีไปเลย
ไปครับเดี๋ยวจะสาธิต
นะให้เด็กได้
เป็ด จะบินได้หรือเปล่า
เรียนรู้กันนะครับดูที่ว่าบินได้ไหมเราจะนับพร้อมกัน3ครั้ง 1 2 3
โอ้
โอ้ตกลงบินได้ไหมครับ บินได้ไหมเอ่ย
ไปครับไปหาพวกแล้ว
บินได้แต่ว่าเป็นบินแบบสั้นๆระยะไม่ไกลมากนะครับ
ไป จะจมน้ำแล้วเมื่อกี้
แล้วเขาก็ หล่นลงมาลงอยู่ไหน
ไปครับมาโดนมา จับเป็ด
จริงเหรอ
ไปลูก โอ
ข้นาดนั้นเลยแดงจริงเหรอ แดงเหรอ
เอานี้ครับเอานี้ครับมา
ไม่น่าจะแดงนะ
ยิ้มเร็วยิ้มอะไรหน่อย
บางครั้งไม่แดงเลยเหรอ
โอเคครับขอบคุณครับมาโอ้โห
อ๋อเหรอ
จับเป็ดไปเลยไปลูกไปเก็บไข่ต่อตะกร้าหนึ่งใบครับไปหยิบไข่มา
รู้เลยนะ เดี๋ยวมาด้านนี้เลยนะคะไปเจอกัน
มีไหมมีไหม
พี่ปิวเดี๋ยวพี่ปิวไปรอ
ไข่สีเขียวมีป่ะ
น้องไปรอด้านในที่ศาลา
ฟองนี้ก็ได้ครับลูก อันนั้นนะ
ดูแลไข่ของตัวเองให้ดีนะครับห้ามทำไข่
เอาได้ป่ะหนึ่งฟองไปอะไรเดินมาเลย
แตกนะ
ไป
เดี๋ยวไม่ได้กินอาหารนะระวังลื่นนิดหนึ่งตรงนี้พื้นที่
โอเคมาถือไข่มา
ไม่อำนวยนิดหนึ่งไม่ขออภัยนิด
โอเค ไป
เดียวเลย
มีไข่สีขาวแล้วหรอกสีเขียวไม่มีเนาะ
ไปได้เลยนะไปได้เลย
โอเคไปดูลูกเจี๊ยบดิลูกเจี๊ยบ
ไปทำอาหารกันนะไปเจอกันที่ตรงที่เราหุงข้าว
โอ้โห เมื่อกี้ใช่ไหม
ข้าวได้แล้ว
ชอบตัวอ้วน
เดี๋ยวเช็ค
เอาจับตัวอะไรบ้าง มีลูกเป็ดไก่ลูกเจี๊ยบด้วยใช่ไหม
โอเค
ลูกเจี๊ยบ
หนักมากเลยใช่ไหมเก่งไหมลูกไปเก็บไข่เลยครับ
อันนี้ไข่อะไรครับ ไข่เป็ดนะ เข้าแถวแล้ว เตรียมไปทำอาหารได้แล้วนะครับตอนนี้ ไปแล้วครับเข้าแถวไปทำอาหารต่อ นี่ถือไข่ไปด้วย ทำอะไรครับวันนี้ไม่รู้จะทำเมนูอะไรนะ ทำอะไรดีนะไข่เจียวอ่ะหรือไข่ต้ม ไข่เจียวไข่คนมา ไข่คน <laughs> โอเค ไข่ขยี้เหรอครับไข่ขยี้นะ <laughs> มา
สำหรับเด็กเล็กนะคะผู้ปกครองประกบโต๊ะนี้ได้เลยนะพี่ปิมจะให้โต๊ะนี้สำหรับโต๊ะน้องเด็กเล็กนะคะเด็กโตเชิญโต๊ะ1โต๊ะ2โต๊ะ 3ได้เลยนะ
เอาไข่ใส่ตะกร้าครับ ค่อยๆวางนะลูกค่อยๆวางนะครับโอเค โอเค อันนี้มานั่งโต๊ะแล้วนะครับ อ๋อ
พี่ดาวินโต๊ะ1โต๊ะ 2โต๊ะ3 ได้เลยครับตรงไหนก็ได้นะ
มีไข่คนละฟอง เริ่มกิจกรรมนะครับ
เดี๋ยวเราจะเป็นเชฟจิ๋วกันนะคะวันนี้จะโชว์คุณพ่อคุณแม่เลย
แกะเลย
แรงนิดนึงนะเคาะให้มันเกิดรอยร้าวนะพอเกิดรอยร้าว 3 ถึง 4 หยด นะเพิ่มความอร่อยให้กับไข่ของเรา คนให้ทั่วกันนะคนให้ทั่ว เอาถ้วยไข่มาโอเค เดี๋ยวอาจจะควบคุมยากนิดนึง
โอ้ยเจียวไข่เจียว
แล้วอย่าลืมเมนูผัดผักบุ้งด้วยนะครับรอแป๊บนึง
อ๋อมาแล้วครับวันนี้เราเจียวไข่เจียว อ่า โอ้ โหฟูมากเลย ไข่เจียวฟูมากเลย <laughs> โอ้ <coughs> ไง
ของสายผักไม่ควรพลาดนะครับเรามีผักบุ้งต้นอ่อนนะครับผัด
โอ้ยจะสุกแล้วจะสุกแล้วจะสุกแล้ว นะน่ากินนะ
ด้วยสูตรน้ำซอสของเราเป็นเฉพาะของป้าจิ๊บฟาร์มเลยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเด็กๆได้ชิมนะ
ข้าวเยอะแน่เลยนี่ เสร็จแล้วครับไข่เจียวไป
จะบอกว่าติดใจเลยซัมเมอร์
กินข้าวเถอะ
ซัมเมอร์นั่งโต๊ะไหนของเรานี่ต้องบอกเลยว่า
มาแล้วครับมากินข้าว ได้ข้าวแล้วโอ้โห
เด็กๆชอบทาน
ข้าวไข่เจียว
มีใครจะรับไข่เพิ่มบอกเลยนะบอกเลยนะเดี๋ยวเจียวให้เพิ่มหมด
<laughs> ไปเริ่มกินได้
<laughs>
เออตัวเอง
สวยไปหมด
อย่างคำแรก
กลิ่นหอมแล้วนะครับตอนนี้ รสชาติดีนะคะน่ากินมากเลยต้องดูคนผัดด้วย
อร่อยไหม เออร้อน
เอาเหรอ เราได้เชฟกระทะเหล็ก
ไอ้โดนกินผักอ่ะ
ใครชอบผักบุ้งเดี๋ยวจะให้ 1จานเลยเรามีเหลืออีก 1จาน
กินผักอ่ะ โอ้ ผักผัดบุ้ง
ใครเป็นสายผักบ้างยกมือ
โอ้โห อะไรอ่ะ
ใครเป็นสายผักบ้างยกมือ
ระวังร้อนนะครับระวังร้อนนะระวังร้อนนะเป่าก่อนเป่าก่อน
สายผักเอาไปเลย 1 จาน ลองทานเลยลองทานเลยนะ
เป่าก่อน
อร่อยใช่ไหมลองชิม
ร้อนไหม
ครับ
อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมโอ้กินผักเลย
ในเวลานี้นะครับเราก็ได้ชมได้ชิมแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการช้อปปิ้ง
โอเค โอ้ เรากินสีอะไรหรอก สีเหลืองรสส้มใช่ไหม อ่ะชิมนี้ชิมนี้โอ้หวานไหม
สำหรับบ้านไหนนะครับที่ทานไอติมเสร็จแล้วล้างมือบ้วนปากให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผู้
หวานเจี๊ยบ เจี๊ยบ ยังไง
11 นาฬิกาก็คือ
ไอติมคนละแท่งเลย
สไลเดอร์โคลนนะครับรออยู่นะครับ
แท่งเลยหยดไหมลูกหยดไหม อันนี้
ไอติมนะครับใครสามารถทานได้เพิ่มได้อีกนะครับสามารถทานได้อีกนะ
โอ้โห อร่อยเลย
ผู้ปกครองก็สามารถทานไอติมได้
ไปครับแล้วโดนจับกบ บีบไว้บีบไว้
โอ้ ของแท้ตัวนี้
หันมามองเลยมองมาลูก เห็นนะยิ้มกันหน่อยยิ้มให้กบหน่อย ทีนึง โอเค โอเคครับขอบคุณครับ มาแล้วครับต่อแถวมาแล้วเดี๋ยวไปเลยปลูกข้าวนะ เดี๋ยวไปปลูกข้าวนะไป นี่ครับก็สาธิตวิธีปลูกข้าวนะครับ เดี๋ยวเด็กๆจะได้ไปปลูกข้าวแล้วไปแล้วครับลงแล้ว ลงโคลนแล้วมาตรงไหนดี คนแรกเลย ไปครับนี่ปลูกข้าวนะครับ ดำนา
ตอนนี้น้องเล็กกับพลังเยอะมากเลยนะคะตอนนี้
โอ้ ปลูกหลายต้นเลย โอเค
ได้เลย
โอเคเรียบร้อยครับวันนี้ไปครับ
อยู่ด้านหลังไม้ไผ่นะคะคุณแม่เดี๋ยวจะให้น้องเชิญตัวอย่างนั้นเหรอลูก
มาแล้วครับ
ทำไมถึงไปแบบนั้นลูก
ไป ไปแล้วโดนจับกบลูก จับกบนะจับกบจับปลานะถอดหมวกดีกว่าโอเค ไปเลย ไป
จับก่อนได้
โอ้โดนจับได้แล้ว จับได้แล้ว
เด็กๆเอาใส่ลงไปในถังนะ
โอ้ โห โดนจับได้แล้วหนึ่งตัว จับได้แล้วหนึ่งตัว อันนี้ฝนจริงฝนปลอมเนี่ย ไปไหนแล้วโดนไหนแล้ว โอ้โดนจับได้สองตัวแล้ว จับได้สองตัวแล้ว
พี่ฟิล์มยังไม่ประเดิมเลย
โอ้
ก่อน
เนี่ยครับ ไปครับนี่ ซัมเมอร์ ซัมเมอร์มา มาครับ เดี๋ยวโปรแกรมมาแล้วอ่ะ มาแล้ว มาครับ ไปแล้วครับไฮไลท์แล้วมาแล้ว โอ้ มาแล้วครับ เป็นไงสนุกไหม อะไรไหมลูกโอเคไปล้างตัวก่อนล้างตัวกันนะ ไปล้างตัวเสร็จแล้วไปเล่นได้เลย ได้ไปสไลเดอร์เลยครับไป มาครับ มาแล้ว โฟมลุยโฟมเลย ลุยโฟมเลย อีกรอบครับสไลเดอร์อีกรอบหนึ่ง
บ่อใหญ่ถ้าเกิดจะ
มาแล้ว
พร้อมแล้วนะครับมา
มา
ก่อน ระวังนะระวังเดี๋ยวเพื่อนลงมาชนนะครับ
มาแล้วครับ
ไม่เล่นฟองบริเวณด้านหน้านะครับ
ไปฟู
ไปเลย
เลย
ขึ้นที่ครั้ง ลงมาแล้วรีบลุกขึ้นยืน
มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วไป
มาต่อแถวใหม่ได้เลย
สนุกสนุกสนาน
เปลี่ยนใจแล้วหนึ่ง
มาอีกแล้วครับ
ลงมาแล้วเดินไปด้านหลังก่อนนะลูกเดินไปด้านหลังก่อนนะไปเล่นหรือใครจะอาบในห้องน้ำก็มีนะครับ
มา คนเองเลยมา
มีห้องน้ำ7ห้องนะครับ
3
อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับเดินไปด้านหลังสไลเดอร์โคลนะครับ
ไป 3 2 1
มาเลย
คือสภาพนะครับ หลังจากไปเล่นสไลเดอร์ทั้งโคลนแล้วก็ปาร์ตี้โฟมมา
เลยจ้ะ
อันไหนสนุกสุดหรอก
อันไหนสนุกสุด
ปิดประตูเลย
อันไหนสนุกสุด
โคลน หรือว่าปาร์ตี้โฟม โอเค2อันนี้เลยนะน้ำเสร็จแล้ว
มีที่ปลูกข้าว
ปลูกข้าวนะปลูกหลายต้นเลยนะใช่ปะ เขาให้ปลูกหลายต้นเลยใช่ไหมครับ
เพราะต้นแต่ต้นได้แถม
แถมเหรอโอเค โอเคอันไหนสนุกสุดเมื่อกี้บอกสไลเดอร์กับโคลนใช่ไหมไอ้กับปาร์ตี้โฟมนะ อ๋อ
ตอนนี้โคนสนุกไหมแต่ละคนสนุกไหม
เนี่ย สนุกนะแต่จับกบได้ต้อง2ตัวใช่ไหมโอเค โอเคครับวันนี้มาป้าจิ๊บฟาร์มนะทำกิจกรรมเยอะมากได้ของติดมือได้อะไรนะ
อะไรหลบโชว์ดิ
ไข่เป็ดโอ้โหทำกิจกรรมเยอะมากครับทำอะไรบ้างหนูจำได้ไหม
อะไรอะ
ขี่ควา
ขี่ควาย
ยปลูกดำนา
ดำนา
เล่นโคลน
เล่นโคลนแล้วก็ปาร์ตี้โฟมมีทำอาหารทำไอติมด้วยนะครับก็สนุกสนานนะครับแล้วก็ช่วงปิดเทอมมาพาเด็กๆทำกิจกรรมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ของเรา 9Nadol ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามให้โดนด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย